ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะครับ ก็ Xenomorph หรือว่าเอเลี่ยนของเราเนี่ย ได้เข้าเซิร์ฟ test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมาพร้อมกับสาม perk ที่ผมคิดว่ามันเป็น perk ที่ดีทุก perk เลยนะครับ แล้วก็ความสามารถของมันเนี่ย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ความสามารถแรกของ The Xenomorph นะครับ เราสามารถมุดรูเพื่อลงไปใต้ดินได้หลังจากนั้นเนี่ย เราจะสามารถเดินไปตรงไหนก็ได้ของ map แล้วก็ไปโผล่ตามท่อที่มันวางเอาไว้นะครับ ถ้าเราอยากลงรูไหนอยากขึ้นรูไหนอ่ะ กด control mark เอาไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการไม่หลงนะ โอเค ถ้ามีคนทำระเบิดตรงนั้นเรากด mark ไว้แล้วเราก็เดินตามเส้นสีเหลืองไปแล้วเราก็กด space bar อีกทีนึงเพื่อโผล่ขึ้นมา หลังจากโผล่ขึ้นมา มันจะมีถ้ามีคนอยู่ใกล้ๆ มันจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนด้วยนะครับ อีกความสามารถหนึ่งนะครับ เมื่อเอเลี่ยนอยู่หลุมใต้ดินแล้วเนี่ย เขาจะสามารถตรวจจับเสียงได้ เมื่อมีคนวิ่งดัง ๆ มันจะเห็นออร่าเป็นสีส้มๆ เห็นไหม เห็นเป็นคลื่นเสียงเลย เราก็จะสามารถออกไปยัง ท่อที่มันอยู่ใกล้ผู้รอดชีวิตคนนั้นที่สุด นี่แจ้งเตือนเลย อีกความสามารถหนึ่งของ The Xenomorph นะครับ จะทำการวิ่งไล่ล่าเต็มรูปแบบโดยอัตโนมัติเลยเมื่อ skill มัน cooldown ครบตามกำหนด หลังจากนั้นเราจะทำการใช้หางโจมตีผู้รอดชีวิตได้จากระยะไกลนะครับ โดยการกดคลิกขวา ไม่ว่าจะเป็นแผ่นไม้หรือหน้าต่างก็สามารถตีทะลุได้หมดเลย สถานะการวิ่งของเราเนี่ย ถ้าเราโดนโจมตีจากป้อมไฟของผู้รอดชีวิตนะครับ มันก็จะกลับสู่โหมดปกติ เราสามารถทำลายป้อมไฟของผู้รอดชีวิตได้ และ cooldown ของการวิ่งไล่เนี่ยจะกลับมาวนอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันมีวิธีแก้ก็คือถ้าเรามุดลงไปใต้ดินเนี่ย cooldown ของเราจะวนกลับมาใช้การวิ่งใหม่ได้แบบไวมากๆเลยนะครับ คือแค่ลงไปแล้วขึ้นมาใหม่เนี่ย เราก็สามารถใช้สถานะการวิ่งแล้วก็ใช้หางทิ่มได้แล้ว Perk แรกของ Xenomorph ก็คือ Alien Instinct นะครับ ทำงานเมื่อแขวนผู้รอดชีวิต จะมองเห็นออร่าของคนเจ็บที่อยู่ไกลที่สุดจากเรา ห้า วินาที และผู้รอดชีวิตคนนั้นจะติดสถานะไม่รู้ตัวด้วย นั่นก็คือไม่ได้ยินเสียงหัวใจนั่นเอง Perk ถัดมานะครับ Rapid Brutality เมื่อใช้ perk นี้เราจะไม่ได้รับบัตรลัดจากการไล่ล่าผู้รอดชีวิต แต่ว่าการโจมตีปกติเนี่ย จะทำให้เราได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับทำให้เขาฉีกจากเรายากกว่าเดิม หรือว่าจะวนไม้อยู่ที่เดิมก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดนเราโจมตีแล้วแล้วเราก็วิ่งไวกว่าเดิม perk สุดท้ายนะครับ Ultimate Weapon นะครับ เมื่อเราเปิดตู้เนี่ย perk จะถูกเปิดใช้งาน ผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะเสียงหัวใจจะถูกเปิดเผยตำแหน่ง และผู้รอดชีวิตคนนั้นๆจะติดสถานะตาบอดด้วย สามสิบ วินาที เป็น perk ที่ใช้หาคนได้ดีโคตรๆมากๆเลย เพราะว่าแค่เขาอยู่ในระยะเสียงหัวใจของเรา เขาก็เปิดเผยตำแหน่งตัวเองแล้ว มาครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นตัว The Xenomorph ในเซิร์ฟ test กันนะครับ โดยเราจะใช้ add-on แดงอันนี้เขาเขียนไว้ว่าเมื่อเราออกมาจากหลุมแล้วเนี่ย แล้วเราโดนผู้รอดชีวิต stun ภายในระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีเนี่ย ผู้รอดชีวิตคนนั้นจะได้รับบาดเจ็บ ก็คือ stun ใส่เราแต่บาดเจ็บเอง แต่ถ้าหากว่าผู้รอดชีวิตคนนั้นบาดเจ็บอยู่แล้วเนี่ย ผู้รอดชีวิตคนนั้นจะติดสถานะแผลลึกแทนนะครับ ก็ เป็น add-on ที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ perk ของ The Xenomorph ที่เราอธิบายไปเมื่อกี้สามอันแล้วก็เพิ่ม Save the Best for Last ไปอันหนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็นทำการเช็ดเลือดไว้นะครับของไมเคิลโอเค เดี๋ยวเราไปลุยเลย ด่านใหม่ซะด้วย ด่านนี้เป็นด่านที่มาพร้อมกับตัวเอเลี่ยนเนี่ยแหละ Xenomorph เนี่ยนะครับ มาถึงเราเข้ารูก่อนเลย มาถึงมันเข้ารูได้เลย มาถึงใช้พลังได้เลย นี่โคตรดีอ่ะ ตรงนี้น่าจะมีคน ผมบอกเลย เจอคนโคตรไว เอ้าวันนี้เปไม้ล่วงหน้าเลย แต่เราใช้หางได้นะครับ โดนไปก่อนหนึ่งที โจมตีค่อนข้างไกลอยู่นะ หางเนี่ย ตัวละครตัวนี้ ตัวใหม่ชื่ออะไรวะ ดักหน้าปากซอย อุ้ยทิมไม่โดน ทิมไม่โดน ตีธรรมดา ตีธรรมดาได้วิ่งไวสิบวินาที เอ้า สร้างป้อม ไอ้หมวย ไอ้หมวยสร้างป้อมบอกตีอีกครับ cooldown ไม่มีนะ ไอ้ perk ตีอ่ะ ตีเราวิ่งไวอ่ะ คือตีได้ติดได้รัวๆเลย เราวิ่งไวเพิ่มขึ้นอีกสิบวิอีกแล้ว จะไปไหน ผมมีหาง กระโดดข้ามไม่ได้ เสียใจด้วย โอเค ล้มสองภายในระยะเวลาสั้น เอาไปแขวน แล้วเราจะเห็นคนที่รับบาดเจ็บเนาะ ที่อยู่ไกลที่สุด มันก็มีอยู่คนเดียวนั่นแหละข้างหลังผมอะ นั่นไง เฮ้ยรอยเท้า มีคนมาช่วยเหรอ ด่านนี้ผมบอกเลยนะว่ามี Easter egg เยอะมาก อันนี้เข้าตู้ เข้าตู้ มันจะลองใช้ perk ของผู้รอดชีวิตใหม่เหรอ ผมไม่ได้เอ้า นี่ไง เปิดตู้แล้วกรีด จบคนจากตู้แล้วก็อันนี้ก็เท่ากับว่าเปิดตู้ไปด้วย นั่น หาคนโคตรง่ายเลย perk ใหม่ของเอเลี่ยนอะแค่เปิดตู้แล้วเดินไปให้เสียงหัวใจมันดังอะเนาะ เอ้าฮิวตัวเองไม่ได้ครับ ผมฉก ผมฉกยับ มุดรูต่อ ขี้เกียจแขวน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมีคนมาช่วย เราขึ้นที่เดิมได้ <laughs> นี่ไง ผมขึ้นที่เดิมได้ไง ผมหลอก ผมหลอกว่าผมไป วิ่งไวสิบวิ ที่ มันเหมือน มัน โอ้โห เจ็บเป็นไง อันนี้เพิ่ง ผมเพิ่งออกมาจากหลุมนะครับ แล้วเขาสตันใส่ผมเนี่ย เขาติดแผลลึกแล้ว skill มันคล้ายๆของ คล้ายๆกระต่ายอ่ะ เฮ้ย ทิ่มไม่ได้หรอ ไม่ทะลุอ่ะ เล็งยาก <laughs> ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะเล็งเล็งยากหน่อยนะเนี่ย นี่ไงเอาหางเสียบ ไม้ไม่ทำลายครับ เดี๋ยวรอให้เขาใช้ perk ผู้รอดชีวิตคนใหม่ให้เราดู จะติดระเบิดควันไว้ที่แผ่นไม้อะ โดนแล้วก็จะเดินช้า เฮ้ย เดี๋ยวดูเงา มันบีบ เอ้ย โอ้โห มันหยุมหัวมาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ส่องไฟไงอะ เปิดตู้เอา perk ครับ เปิดตู้เอา perk โอเค มุดรูไปต่อ ไม่มีเสียงหัวใจใช่ไหมตอนเนี้ย พออยู่ใต้ดินอ่ะ ไม่งั้นคนน่าจะกรีดแล้ว นี่ไงคนกรีด ผมมีพลังวิเศษ ผมจะให้เขาพาไม้ใส่ผม ทำเป็นตีไม่โดนไปก่อนนะครับ มันไม่มีแล้วอะดิแถวเนี้ยไม้อะ แม่งเอ้ย อันนี้ใช้ perk light มันไม่มีไม้แถวนี้อะดิ สามสิบวิยี่สิบวิหมดไปแล้วครับ ผมต้องตีเลย จะลองใช้ add-on ให้ดูหน่อย add-on ที่แบบโผล่มาจากหลุมแล้วถ้ามัน stun เรามันจะเจ็บเองอะเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูแล้วกันนะ โอ้ยโอ้โห ความไฟ พลังในการวิ่งผมแบบ เกือบหมด ถ้าเราโดนยิงนานๆนะครับ มันจะกลับสู่สถานะเดิมปกติเลย แต่ไอสถานะวิ่งเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับ มันทำแค่ให้เราใช้หางโจมตีได้เฉยๆ โอเค กลับสู่โหมดปกติละ เปิดตู้หาคนต่อ มีไหมแถวเนี้ย นั่น มีด้วย ผมจะมุดไปตรง ไปตรงขวาบนอะ ใช่ป่าวะ <laughs> เดี๋ยว กูหลงรู รูไหน กด control ได้นะครับ เลือกหลุมแล้วเราจะได้แบบเดินตามเส้นถูก แต่ถ้าไม่อยาก ไม่อยาก mark เส้นเอาไว้ก็ได้ เดินไป เดินไปโผล่เฉยๆเลยก็ได้ ไม่ต้อง mark เส้นสีเหลือง เจอคน อยู่ในระยะที่หัวใจเหรอ ผมเพิ่งออกมาจากรู stun สิ โบ๊ะ เจ็บไง เจ็บ เจ็บเอง เจ็บเอง ไปไหนละ เจ็บเองนะ ไอ้นี่งง ไอ้นี่งงแล้วทำไมเจ็บเอง อืม กลางหลังดิ มันไม่จำเป็นต้องใช้ perk ครับ มันคือ add-on ผู้รอดชีวิตอาจจะงงอยู่ ปั่นเครื่องปั่นไฟเสร็จ เฮ้ย ปั่นไปแล้วเครื่องนึง เขาคงไม่ค่อยจริงจังหรอกครับ ปั่นไฟไม่น่าจะเร็วหรอก เดินสำรวจ ทุย เดินสำรวจ map มากกว่านะ เอาเจอเฟิงหมิน ตี วิ่งไวแล้ว วิ่งไวสิบวิแล้ว ใช้ห่างได้แล้ว ฟืบเลย เดี๋ยวเราจะใช้โมลิเนาะต้องเอาคนไปแขวนก่อน ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครโดนโมลิได้แล้ว เมื่อกี้มีคนฮิวอยู่ด้วยนะ แต่ว่ายังโมลิไม่ได้อะ แถวนี้มีเปล่า คนที่โดนโมลิอะ คนที่สามารถโดนโมลิผมได้อะ ไม่มีว่ะ เปิดตู้หาดูไหม เปิดตู้หาก่อน ร้องสิ ไม่มีคนช่วยเพื่อนหรอ เฮ้ย มุดรูครับ มันน่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ อ่ะ ผมขึ้นรูนี้แล้วกัน เฮ้ย มีคนทำอะไรระเบิดตรงนู้น อันนี้ทำระเบิดรัวๆ มันต้องการอะไร เจอตำแหน่ง โอ้โห ไฟเผากุยาบ ไม่เป็นไรครับ พลังยังไม่หมด มันติดระเบิด <laughs> มันติดระเบิดไว้ที่แผ่นไม้อ๋อ นี่เห็นปะระเบิดอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ เดินช้านะครับ เดินช้า เดินช้า แค่นี้เลยเปลืองมัน นี่ไง จะซ่อมหรอ เดี๋ยวเราลองโมลีเนาะ อันนี้เขาน่าจะมาลอง perk แล้วล่ะครับ น่าจะไม่จริงจังในการจูกแล้ว ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ การเล่น Xenomorph รอบนี้ นี่นี่ ถ้าคนเอากุญแจจากไอ้นักยานบินอวกาศไปเปิดประตูมันทำได้นะครับ Easter egg อะ ต้องไปหา item มาจากนักบินอวกาศที่ตายแล้วอะ ไอ้นี่มันรู้ปะเนี่ย ทำหน่อย อยากดูห้องลับ เอาไอ้นี่อยากยอมตายเหรอ อยากยอมตายก็ไป ต้องโดนโมลิ ตรงนี้มันสามารถเปิดได้นะครับ ให้เราไปหากุญแจมาแล้วก็เอามาเปิดห้องนะ ข้างในจะมีกล่อง มันทำเป็นปะเนี่ยพวกเนี้ย เอ้านี่อยากยอมตาย เดี๋ยวเรามาดูโมลีกัน ไอ้นี่อยากหน้าแหละ อยากดูโมลีหรอ เฮ้ยกระโดดเหยียบ เหมือนในหนังเลย ว่าแล้วไม่มีผิด ติดแดงปะเนี่ย อ้าปากค้างเลย จบแล้วนะ รอบนี้ผู้รอดชีวิตเขาน่าจะไม่สู้แล้วครับ คนสุดท้ายที่เหลืออยู่คือคนไทยซะด้วย เฟิงหมินน่ะ แล้วผมไล่เลย การไล่ล่าครั้งสุดท้าย วิ่งไวแล้ว ตัน เอาหางที่เรียบเรียบร้อย สถานะไอสถานะวิ่งอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราวิ่งไวขึ้นอ่ะมันแค่ทำให้เราใช้หางได้แล้วก็ add-on ที่ผมใส่สีม่วงเห็นไหมครับเมื่อเราอยู่สถานะวิ่งแล้วอ่ะมันก็จะสามารถข้ามหน้าต่างไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องใส่ add-on สีม่วงที่ผมใส่อันนี้นะ นี่แหละความสามารถของเอเลี่ยนหรือว่า The Xenomorph ก็น่าน่าสนุกดีครับออกแบบ skill มาได้ดีนะผมว่าอาจจะไม่ค่อยโหดเท่าแบบตัวละครตัวอื่นโดนแก้ทางด้วยปืนไฟง่ายมากเลยอะถ้าผู้รอดชีวิตเอาปืนไฟไปติดตั้งไว้ตามจุดจุกต่างๆใกล้ๆหลุมที่เราจะเกิดมาอะไรพวกนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้หางแล้วมั้งแล้วหางเนี่ยมันใช้ใช้โดนยากมากเลยนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เหมือนหนวดเนเมซิสอันนั้นนะโดนง่ายแต่อันเนี้ยมันจะคล้ายๆของกระต่ายอะเหมือนมันจะยิงการใช้พลังเหมือนกระต่ายมากกว่าเหมือนเนเมซิสอะครับโอเคก็ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู